ป่าพี่เราไปขายยาดีกว่า เฮ้ย แอนเดแอนเด ดาไปเอาเลยตำรวจอะตี อ่าเอ้ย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  หาจุดขาย เราปูน ตำรวจตำรวจ เราเราเอานี่เก็บมา เราเอา เออสายไฟกับปูนเก็บมาแล้วมันมาจากไหนวะเนี่ยประเด็นโอ้ ประเทศนี้ชื่อว่าประเทศท่าซาลา เอ้าเมาส์ไปไหนวะเอ้า พี่เมาส์หาย เอ้าเมาส์ไปไหนวะอ๋อนี่ไงมาแล้ว อืม แล้วพวกสายไฟมันมาจากไหนวะผมยังไม่ได้จกเลยนะสายไฟอ่ะ เดี๋ยวรอที่เติมน้ำมันไป อุ้ยเกือบ อยู่ที่เก็บรถใช่ป่ะพี่ หนูพี่ขอขอน้ำอาหารหน่อยดิลืมซื้อมา ขอชุดเดียวพอ เอาให้มันกินหน่อยเอ้ยเอาให้นี่กินหน่อย ให้มันเพิ่มหน่อย ข้าวผัดชีส ข้าวก่อน เดี๋ยวตาย แล้วไฟสไลด์ตรงเท้าผมมันไม่หายสักทีวะ พี่คิดว่าตำรวจไปไหน ใช่ นี่ไง
What do I want to do to you? Okay, first we take a shower.
เปิดการใช้งาน
Admit you like. Watch it, pal.
อ่า ไม่ต้องตกใจอ้าวอ้าวอ้าววิ่งวิ่งวิ่ง
I'm fucking done, bro.
วิ่งวิ่งอ่าวิ่งแบบพี่ ตูนนะสิ
You son of a bitch!
อ้าววิ่งมันต่อยผมว่า เอาแล้วพี่ มี พี ซี เต็มเลย ไม่ได้ไปขึ้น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  ต้องขายออกมั่งเลยอะ
Cuidado!
อืม ขายไม่ออกเลยพี่ตำรวจก็ไม่มาเลยอะ ตำรวจไปไหนหมดวะ ดูมันไม่เห็นชื่อผมขึ้นวะเพราะเคส เคสตำรวจชื่อมันขึ้น อุ้ย เอา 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 โอ้แม่ง ไม่รู้เกือบตาย
Hey, watch yourself!
What you so จะจะจะ
Jerk!
ขายออกเหรอ อ้าวไอ้เวน สุดจัดประหลัดบอก ซื้อซื้อยาปั๊มเลยได้ไหมปะเดี๋ยวซื้อยาปั๊ม ซื้อยาปั๊มเหมือนไม่ได้
Yikes! Ah!
อืม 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 ซ้ำศพด้วยมา อ่ะพี่ ตังค์ยิ่งน้อยๆอยู่แล้วเมื่อกี้เป็นไรอะพี่ ใบกระท่อมใบละสามสิบไหนลองกินดิ มันเป็นยังไงอะพี่ ที่พี่กินอะ มันมืดเลยเหรอ
มันไม่ใช่มันเป็น
<laughs> โอ้ยโอ้ย พี่แล้วอย่างนี้ผมจะขับรถยังไงเนี่ย มันเป็นนานไหมพี่ มันเป็นนานนะพี่ โอ้ย กินเลยเนี่ย จะขับรถงี้เนี่ยทีนี้ อ่า ไปขายทั้งกินใบกระท่อมเลยเนี่ยอ่ะ โอ้ยเมาอ่ะพี่ โอ้ย โอ้ยพี่ อ่าหายแล้วโอ้ ตำรวจไม่พอ หา เอ็น พี ซี ไม่เจอพี่ โอ้ เดี๋ยวต้องไปหาแถวสลัม อ่าผมมาแถวสลัมอ่ะพี่ตรงขับอ่ะ มาหา เอ็น พี ซี ก่อน เฮ้ยเฮ้ยมีคนด้วยว่ะพี่ สวัสดีครับ
มีคนอยู่ข้างในอ่ะเข้าไปปล้นเลย
ใช่เหรอ
เออเข้าไปปล้นเลยมีคนอยู่ข้างในอ่ะ
หยุดครับหยุดครับปล้นครับปล้นปล้น
ปล้นอะไรคะอันนี้ผับคาร่านะ
อ๋อโอเคโอเค เงินไม่พอ หมดแล้วตังค์ผม เดวิดไปไหนเนี่ยต้องต้องเอาเดวิดมาโชว์ตัวนะฮะ
เดวิดอะไรอ่ะ
เปิดผับไง
เดวิดมันเต้นไม่เป็นหรอก แม่ผับพี่สวยไหม
สวยครับสวยสวย
เฮ้ย เอ็งเสพเลยเหรอ
ลดความเครียดครับ พี่สรันเอาเอาเหล้าอะไรเปล่าสองแปดห้าหรือเราเอาอะไรเปล่า มีมีเจ้าของภาพยืนอยู่นะไปดูดิ เดี๋ยวนะ
เงียบไปไหน
ใช่ครับน่าจะมีเสียงเพลงด้วยพี่
เขายืนเฝ้าอ่ะ เขายืนเฝ้าผับพอดีพี่
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
อันไหนอ่ะ
อะไรนะพี่
อันไหน
นี่
แชร์กิจไอ แชร์
เจอนี่